ระหว่างการเปิดให้ลงคะแนน ผู้สมัครรับเลือกตั้ง จะไปขอให้กรรมการประจำหน่วย เปิดเผยรายชื่อว่ามีผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนใดยังไม่มาใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือมาใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วได้หรือไม่ ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ก็จะมาบอกกล่าวเล่าไปถึงกรรมการประจำหน่วยนะครับแล้วก็ผู้สมัครรับเลือกตั้งว่าระหว่างการลงคะแนนเลือกตั้งนั้นจะสามารถไปขอดูหรือว่ากรรมการประจำหน่วยนั้นจะเปิดเผยรายชื่อว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นคนใดมาใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วหรือคนใดไม่มาใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วได้หรือไม่นะครับขอย้อนคืนไปเดิมสมัย นานมาแล้วนะครับเวลาเลือกตั้งนั้น ผู้สมัครเขาก็จะไปหากรรมการประจำหน่วยเพื่อขอให้กรรมการประจำหน่วยนั้น ดูให้หน่อยว่าใครยังไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่ออะไรครับ เพื่อจะทำการเขาเรียกว่ายิงหน้าหน่วยก็คือไปซื้อเสียงสำหรับคนที่ยังไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะ เห็นได้ว่าสมัยก่อนๆนั้นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นก็จะรอจนนาทีสุดท้ายนะครับก่อนปิดการลงคะแนนจึงจะมาลงคะแนนอันนั้นคือภาพเดิมๆที่เคยปรากฏในสมัยเก่าๆนะครับแต่สำหรับสมัยนี้แล้วทำอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะกรรมการประจำหน่วยถ้าทำอย่างนั้นมีโทษหนักมากนะครับมีโทษหนักเท่ากับซื้อเสียงเลยทีเดียวสรุปแล้วนะครับกฎหมายนะครับห้ามไม่ให้กรรมการประจำหน่วยเปิดเผยรายชื่อว่าผู้ใดมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วหรือยังไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วในระหว่างการเปิดให้ลงคะแนนก็คือระหว่างเวลา 8 นาฬิกาไปถึงเวลา 17 นาฬิกานั่นเองฉะนั้นฝากไว้ถึงผู้สมัครด้วยนะครับไม่ต้องไปขอให้กรรมการประจำหน่วยดูไม่ต้องไปขอดูว่าใครมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วหรือยังไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเพราะว่ากรรมการประจำหน่วยเขาจะไม่เปิดเผยรายชื่อเด็ดขาด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ